ข้อดีของยี่ห้อนี้นะครับ ชอบทำหน้าตาดี สีสวยนะครับ คุณภาพเสียงตามราคา แต่ต้องย้ำว่าถ้าเราอยากเล่นกีตาร์สักตัวนะ หามาเลยตามงบไปตามงบนะฮะ มีเยอะซื้อแพง มีน้อยซื้อถูก อย่ารอให้ความอยากเล่นมันหายไปนะครับ fret twelve Music Shop and More วันนี้เสนอตอนกีตาร์ Sqoe ตัวนี้รหัสคือ อี ดี สี่สิบเก้า นะครับ เจ้าของเลือกใช้สายเป็น D'Addario อี แซด เก้าหนึ่งศูนย์ เบอร์ สิบเอ็ด ห้าสิบสอง นะครับ วัดฝั่ง อ่า saddle นะครับ สายคอร์ดเกือบพอดี สายเบสค่อนข้างสูง ด้าน nut เกือบพอดีนะ แต่เมื่อวัดคอแล้ว อ้าว คอแอ่นครับ แปลว่าการที่สายเตี้ยเนี่ย มันไม่ได้ว่าสายมันเตี้ยจากการที่ nut และ saddle มันเข้าที่เข้าทาง แต่มันสายเตี้ยจากคอมันแอ่นเข้าไปหาสายนะครับ อันนี้อธิบายให้ เอฟ ซี ใหม่ๆฟังนะครับว่าการขันคออย่างเดียวบางทีไม่ช่วยอะไรนะ อ่าเมื่อกี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ มันจะมีแผ่นรองเป็นชิมไม้นะครับ สีดำไม่ใช่เปโซ่นะครับ ก็ผมทำการเอาชิมไม้ออกมันหนาเหลือเกินเผื่อใส่เปโซ่ละมั้ง เสร็จแล้วผมใส่ saddle กระดูกนะครับ ไปแทนที่นะครับสำหรับกีตาร์โรงงานนั้นส่วนใหญ่จะมีแผ่นรองหรือชิมไม้เสริมมาใต้ saddle นะครับ เพื่อให้สายมันไม่ buzz มันจะได้ขายได้ หรือบางตัวเนี่ยเสริมมาสูงเพื่อเจาะเปโซ่ทีหลังนะครับ คือทำ action เดียว แล้วก็รุ่นไหนเจาะเปโซ่ก็เอาชิมไม้ออกนะครับ ตอนนี้คลายคอแล้วนะครับ วัดความสูงฝั่ง saddle นะครับ สายหกวัดได้เท่านี้ สายหนึ่งวัดได้เท่านู้นครับ เสร็จแล้วทำการรื้อสายนะครับ ตอนนี้สายยังชุดเก่าอยู่นะ สายเก่าตัดใส่ขวดพลาสติกป้องกันสายตะมือคนเก็บขยะและตัวเราเองนะครับ ส่วน saddle นะครับ เป็นกระดูกแล้วนะ ทำการ mark magic ที่ saddle ชิ้นใหม่ที่เป็นกระดูกนะครับ ได้องศาเฉียงๆแบบนี้ครับ ทำการแต่งฐานของ saddle ด้วยกระดาษทรายแบบหยาบแบบละเอียดและขัดต่อด้วยมือนะครับ ได้องศาใหม่แล้วนะครับ และแน่นอนว่าเราจะไม่ใส่สลับโดยเด็ดขาด เดี๋ยวมาลุ้นกันหน่อยว่า <laughs> โอ้แต่งออกไปเยอะเหลือเกินนะ
อืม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 จะเอ๋โอ้โหจม
เรียบร้อยครับจมแล้วครับ
โอ้นิดเดียว จมจริง
ผมจะทำการปาดบิดนะครับ แต่ก่อนปาดบิดเนี่ยได้ส่งวิดีโอถามเจ้าของแล้วว่าอยากอนุรักษ์ของดั้งเดิมไว้ไหมหรือว่าอยากเล่นสบายนะครับ ก็ถ้าอยากเล่นสบายนะ ก็ต้องปาดบิดนะครับ ผมทำการแกะ abalone เทียมนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ แต่สีสัน เหมือน abalone เลย ก็สีสวยนะ ทำการแกะออกแล้วก็ปาดบิด แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ติด abalone เทียมอยู่ดีนะ สุดท้ายก็ต้องปาดทั้ง abalone เทียมนะครับ แล้วก็ทำการใส่ saddle กลับคืนที่เดิม ผมทำความสะอาดทั้งตัวด้วย lemon oil นะครับ แล้วเตรียมใส่สาย ลบเหลี่ยมลบคมด้าน nut และลูกบิดสายสามนะครับ เสร็จแล้วใส่สายจากในไปนอกเช่นเคยนะครับ เมื่อขึ้นสายขึ้น pitch เรียบร้อยนะครับ แต่งร่อง nut ให้สูงเสมอกันทั้งหกเส้นนะครับ เสร็จแล้วทดลองเล่นหน่อยนะครับ
อืม อ่ะตัวนี้ Sqoe กีตาร์นะครับ รหัสคือ อี ดี สี่เก้า เออ อี ดี นี่เยอะเหมือนกันนะเขาคนก็ทำ อี ดี ตัวนี้เนี่ยมันจะเหมือน Epiphone เจ สองร้อยหรือเปล่า จัมโบ้นะ สวย สวยมาก โดยเฉพาะ bridge มันนะ เหมือน Gibson เหมือน Epiphone เลย ก็ตอนแรกผมถอดไปนะปรากฏว่าถอดไปแล้วแบบปาดลึกจน ไอ้มุก abalone abalone เทียบนะ abalone ปลอมเนี่ย มันปูด แล้วติดสายก็เลยต้องใส่แล้วปาดอยู่ดี อุตส่าห์ถอดนะ กลัวจะไปโดน ตัวเนี้ยผมลอง อ่ะเดี๋ยวก่อน เจ้าของเลือกสายเป็น D'Addario อี แซด เก้าหนึ่งศูนย์ ครับ สิบเอ็ด ห้าสิบสอง แต่ผมลองแล้วเนี่ย พอคอตรงแล้วมันไม่เพราะแฮะ คองอนิดๆ ได้เนื้อ แล้วก็เปลี่ยน saddle เป็นกระดูกนะครับ saddle เดิมเป็นพลาสติก แล้วก็มีเสริมมาด้วยเสริมหนามาก นึกว่าภาคไฟฟ้า อาจจะเอ่อเป็นการวัดระยะไว้เผื่อใส่ piezo ก็ได้นะ ส่วนด้าน nut เนี่ยนิ่มไปหน่อย เป็นพลาสติก แต่ก็ใช้ไปก่อนใช้ blend กัน ก็คือมันมีปัญหาเราค่อยเปลี่ยนนะ ฟังก็อยากได้แหละอ้าว บัฟ เฮ้ย fret ไม่กี่ fret สองสาม fret โอเค เดี๋ยวจัดการให้กลับหัวมาครับ เรียบร้อยนะครับ และนั่นคือ Sqoe อี ดี สี่สิบเก้า นะครับ ก็เดี๋ยวทำการ level fret เล็กน้อยนะครับ fret มีปัญหาตัวนี้ต้องแจ้งก่อนว่าเจ้าของเนี่ยนำมาแก้ไขอีกนะครับ หลังจากรับกีตาร์ไปแล้วนะครับ ผมจึงต้องประกันให้ลูกค้านะครับ หนึ่งเดือนนะครับ หลัง set up นะ ก็กีตาร์มีปัญหาแก้ไขได้ฟรีนะครับ
ขอบคุณที่รับชมและติดตาม fret twelve Music Shop and More นะครับ ถ้าคุณรักกีตาร์เราคือเพื่อนกัน และกีตาร์ดีๆ มีให้ดูทุกวันที่นี่นะครับ ก็เพื่อนๆที่อยาก set up กีตาร์นะครับไลน์มาคุยกันจองคิวก่อนนะครับ บางตัวรอรับกลับได้เลย บางตัวบางอาการจะต้องทิ้งไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ